นี่คือโปรแกรมวางมาร์กนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็มาที่ เลือกหน่วยวัดก่อนครับผมตัวนี้ครับ แสดงหน่วยผล หน่วยของมาร์คความยาวนี่ก็คือเราก็ตั้งเป็น เท่ากับโต๊ะตัดโต๊ะตัดส่วนใหญ่ก็คือหน่วยเป็นหลา ความกว้างก็คือตามหน้าผ้าหน้าผ้าส่วนใหญ่หน่วยจะเป็นนิ้ว นี้ความยาวก็คือเราสร้างจาก แพทเทิร์นผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเซนตารางเซนตรงนี้ก็คือตารางเซนครับผม ทศนิยมก็คืออ่า สองตำแหน่งส่วนใหญ่ มาตรฐานแล้วก็ตอบตกลงครับผม แล้วก็ มาที่กำหนด marker ครับ ความยาวอ่าความยาวก็คือตามหน้าผ้าของเราหน้าผ้าเราหกสิบนิ้วอ่าเราก็ใส่ไปหกสิบนิ้ว แล้วก็โต๊ะตัดกี่หลาครับอ่าสมมติว่าสิบหลาก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เผื่อหดเนี่ยถ้าเรารู้ว่าผ้าชนิดนี้ที่เราจะมาตัดเนี่ยเผื่อหด ด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวเนี่ยเท่าไหร่เราก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้ายังไม่รู้ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องใส่ ชั้นปูผ้านี้ก็ใส่หนึ่งชั้นไปก่อน แล้วก็หักริมผ้าหัวท้ายเนี่ยตรงนี้ก็คือเผื่อผ้าเสียครับก็คือซ้ายด้านซ้ายเสียเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องไปวัดจากม้วนผ้าว่าซ้ายขวาบนล่างเนี่ยเสียเท่าไหร่แล้วก็ ใส่ไปแต่ถ้ายังไม่รู้โปรแกรมมันจะใส่ให้เราก็คือจุดสอง แล้วก็ตอบตกลงเลยครับ ตรงนี้ก็ย่อนิดหนึ่งได้ครับพื้นที่ที่วางมาก็คือข้างบนครับ เวลาก็มาที่วางอัตโนมัติอ่าก่อนวางอัตโนมัติก็คือดึงโหลดชิ้นงานก่อนเปิดแฟ้มอ่าที่เรา เกรดหรือสร้างเอาไว้แล้วล่ะครับก็คือโหลดเข้ามา จะมีกี่ชิ้นกี่ไซส์มันจะโหลดเข้ามาหมดเลยครับอ่าตัวนี้ผมดึงจากตัวสร้างเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ไซส์เดียว แล้วก็ชิ้นงานของเราอ่ามีกี่ชิ้นก็จะโหลดเข้ามาหมดเลยแล้วตอบตกลงนี่ mark หนึ่งจะดึงกี่ ชิ้นงานเข้ามาก็ได้นะครับดึงกางเกงดึงเสื้อมารวมใน mark เดียวก็ได้หรือว่าเอากางเกงเดียวก็ได้หรือกระโปรงอย่างเดียวก็ได้ตอบตกลง แล้วก็วางอัตโนมัติแล้วก็เริ่มวางเลยครับชิ้นงานก็จะดึง เข้ามาให้เราทุกชิ้น อันนี้เราดึงมาสิบตัวไซส์เดียวแต่สิบตัว แล้วก็ตอบตกลง อาจจะย่อนิดนึงก็ได้นะครับ ย่อนิดหนึ่งให้เห็นได้ทั้งหมด อันนี้ก็วางเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องมือนิดหนึ่งก็คืออาจจะ ซูมเข้าไปใกล้ๆก็คือแว่นขยายบวกเนี่ยซูมเข้าไปใกล้ๆลบก็คือย่อตรงนี้ก็คือ เต็มจอตรงนี้ มินิไมย่อเล็กสุด พื้นที่ข้างล่างก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะพักชิ้นงานเอาไว้ก็คือมาที่ลูกศรสีขาวครับดึงชิ้นงานลงมาพักไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็ถ้าต้องการเรียงใหม่เองก็คือ จับเรียงเองได้ครับ คลิกขวาจะเป็นการพลิกชิ้นครับ ทีนี้คลิกขวาค้างไว้แล้วก็ลากเข้าไป จะเป็นการดึงเข้ามาครับ ดึงเข้ามาให้ ชิดกับชิ้นด้านในครับดึงชิดขวาแล้วก็ดึงไปครับผมจะเป็นการชิด ตรงนี้ก็คือพักชิ้นงานเอาไว้ก่อน ถ้าตรงนี้ปลดล็อกนะครับก็คือปลดล็อก คลิกให้มันเด้งขึ้นมาแล้วก็คลิกขวามันจะหมุนได้รอบทิศทาง แต่นี้ต้องระวังเกณฑ์ผ้าด้วยนะครับว่าเกณฑ์ผ้าจะผิดเกณฑ์ หรือเลือกชิ้นงานแล้วตรงนี้ก็ได้ครับก็คือหมุนทีละเก้าสิบองศา ตรงนี้หมุนทีละหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ตรงนี้ล็อก ปลดล็อกการพลิกชิ้นขึ้นมาก่อนปลดล็อก เสร็จแล้วจะให้มันหมุนทีละนิดก็ได้ครับก็คือตรงนี้ครับ ต้องการใส่กี่องศาเข้าไปสมมติว่าสิบองศาจะหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือจะหมุนทวนเข็มก็ได้ครับแล้วแต่เรา หรือบางชิ้นต้องการหมุนองศาได้เราก็ใส่องศาไปแล้วก็หมุนชิ้นงานของเราก็คือเรียงมือเอง ตรงนี้ก็คือขยับขึ้นไปด้านบนด้านซ้าย ขยับมาด้านขวา อันนี้ก็คืออันดูย้อนกลับขั้นตอนไป เสร็จแล้ว เราต้องการจะพิมพ์ก็คือมาที่ตรงนี้ก่อนครับตั้งค่าระบบการทำงาน ตรงวาดหรือพิมพ์นี่แหละครับก็คือหัวมาร์กต้องการใส่อะไรไปเราก็พิมพ์ไปได้ครับก็คือต้องการจะ ทีนี้ตัวอักษรใน marker เราต้องการจะ เปลี่ยนไซส์ให้ไซส์ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเนี่ยหรือเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยก็มาที่ตัวเลือกแล้วก็เลือกตัวอักษรครับผม ทีนี้ เราก็ดูว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนอ่าตัวอักษรที่พอตเตอร์ตัวอักษรรายการไซส์อ่าเราก็ต้องการเปลี่ยนตัวไหนเราก็เลือกตัวไหนตัวอักษรที่แสดงในชิ้น marker ก็ตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็เลือกที่ลงท้ายด้วย ยู พี ซี ทุกอันเลยฮะจะได้อ่านฟอนต์ภาษาไทยได้ครับ เลือกที่ลงท้าย ยู พี ซี อ่าเอาหนาสุด แล้วก็ไซส์อ่าใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ หัว mark อักษรพอตเตอร์หัว mark ก็เหมือนกันครับผมเลือกตัวอักษร แล้วก็เลือกที่ลงท้ายด้วย ยู พี ซี ครับ อ่า แล้วก็เลือกไซส์ขนาดไซส์ก็ลองดูไซส์ เอาเท่าที่ ใช้ เสร็จแล้วก็ตอบตกลงครับถ้าเปลี่ยนตัวอักษรมันก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้ถ้าจะพร้อมก็คือไปที่ ตัวพอตเตอร์สั่งพอตได้เลยครับหรือเราต้องการดึงชิ้น mark มาเพิ่มอีกก็มาที่ตัวนี้ครับ ถ้า ถ้าดึง mark อื่นสมมติว่าต้องการ mark เสื้อเข้ามาเพิ่มอ่ะก็โหลดชิ้นงานเข้ามาเพิ่มครับแล้วก็เลือกชิ้นงานตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเหมือนเดิมครับวิธีขั้นตอนเหมือนเดิม แล้วก็ตอบตกลงครับแล้วก็ตกลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็ไปที่วางครับมันก็จะวางที่ตรงพักงานให้อ่าเราก็ดึงมาเพิ่มก็ได้ครับดึงมาวางเองก็ได้ดึงขึ้นมาด้านบนครับ อ่าดึงทีละชิ้นมาวาง แต่ลักษณะนี้ก็คือหน้าผ้าเราตั้งไว้สิบหลาทีนี้จะไม่พอละก็คือมันจะกั้นให้แค่สิบหลาครับเราก็ต้องไปเพิ่มที่หน้าผ้าใหม่อาจจะ เพิ่มตัวเลขเข้าไปเป็นยี่สิบหลาโอเคอันนี้ก็จะวางพอแล้วครับชิ้นงานเราก็จะล่นออกไปได้ อ่าแล้วก็วางต่อครับ เอาดึงมาวางมือได้อ่าหรือว่าจะเคลียร์ชิ้นก็ได้นะครับ เคลียร์ชิ้นออกทั้งหมดเคลียร์ชิ้นพักงานออกทั้งหมดเวลาก็เริ่มวางใหม่เลยก็ได้ตั้งแต่ต้นเลยเริ่มวางใหม่ อ่าโอเคทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัววางไม่จบศูนย์อ่าตอบตกลงครับนี่ก็ย่อนิดหนึ่งครับจะได้เห็นได้เต็มจอ วิธีการใช้งานโปรแกรมวางมาก็จะมีอยู่เท่านี้แหละครับก็คือเรียงชิ้นงานให้เครื่องเรียงหรือว่าจะเรียงมือเองก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ สั่งพล็อตงานได้เลยครับผม